ตอนนี้เราบุกมาถึงตลาดวงเวียนใหญ่นะเราก็มาเจอบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งเจ้าเก่าเจ้าโบราณแม่บุญศรีสวัสดี
ใช่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เธอเรียกแม่บุญศรีอ่ะอาจ
สวัสดีค่ะ
คนแถวนี้ไม่
จะไม่หันแล้วเรียกเจบะหมี่
แถวนี้เรียกเจ๊บะหมี่เหรอแม่จ๋า
ก่อนจะเป็นเจหมี่เป็นเจไอติมมาก่อนนะ
ใช่ก็เรียกเขาจะเรียกเจ๊ไอติมอ่ะ
อ้าวจริงมั้ย
เจ๊ไอติมด้วย
เหรอกะทิ
ไอติมกะทิสดไอติมแม่ทำที่วงเวียนใหญ่แล้วขายไอติมอุ้ยนานเหมือนกันนะ
ที่ไหน ที่นี่ ค่ะ
ลูกยังเกิดคนแรกเองนะขายไอติมจนเขาเอาลูกครบ4
ค่ะ
คนนะก็ยังขายอยู่โตแล้วค่อยมาขายบะหมี่มาขายบะหมี่แล้วขายดี
อ๋อตอนนั้นทำควบคู่
และทำไม่ไหว
นับเงินเหนื่อยไง
เออ
เจ็บนิ้ว
เออ
เจ็บนิ้ว
ไอติมมาขายถ้วยละ50 ตังค์เองแต่บะหมี่นี่4 บาท
แม่เริ่มขายครั้งแรกอะบะหมี่ชามละกี่บาทคะ6
แล้วก็ ครั้งแรก
บาท
6 บาทบะหมี่เกี๊ยว8 บาทบะหมี่อย่างเดียว6 บาท
ปัจจุบันเท่าไหร่คะแม่
40 50
ก็ไม่แพงเลย
โอ้ก็โอเค
40 กว่าปีค่ะ
บะหมี่นี่คือทำเองด้วย
บะหมี่ก็
บะหมี่ไข่
ไม่มีอะไรมากแป้งดีไข่เยอะ
แป้งดีไข่เยอะแค่นี้
แค่
อ๋อ
อร่อยแน่นอน
อร่อยเลยค่ะ
หมูแดงไง
กระเทียมพริกไทยเท่านั้นเอง
แม่จะพูดว่าแค่เขี่ยๆไปก็อร่อยอะไรเงี้ยหรอ
จริงเหรอ มีอะไรก็ใส่เข้าไปเกี๊ยวของแม่คือเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งหรือเกี๊ยวอะไรครับ
หมูกับกุ้งผสมกันอู้ห่อวันนั้น หลายหลายพันลูกอ่ะ
วันหนึ่งขายกี่ลูกพี่เสิร์ฟพูดสิ
2,000 เกี๊ยว 2,000 ลูกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พันลูก
ใช่แล้วก็บะหมี่เนี่ยเห็นบอกว่า50 โล
ค่ะ
50 ลูก
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ค่ะ บางคนเพิ่งแต่งงานมีลูกส่งลูกเรียนเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเจ้าสัวเป็นอะไรอะไรก็ยังมากินนี่ลูกสำเร็จแล้วนี่หลานนี่เหลนอูอย่างนี้เลย
โอ้ สู่รุ่นต่อรุ่น นี่
ฮะ
ฟังราคาตกใจมากเลยอ่ะ
40 บาทขายได้ยังไงคุณแม่
ถูกนะถูกจริง
รู้แล้วล่ะแม่เขาคืนกำไรให้สังคมแล้วแม่รวยแล้วแม่เลยแบบแม่บอก
ไป
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำนะ
ขอชิมน้ำก่อนอ่ะ
น้ำดีมากเลยอ่ะ
น้ำซุปเป็นไง
กลมกล่อม
โอ้โห รู้เลยว่าธรรมชาติไม่ใส่ผงชูรสต้มแบบโครงกระดูกซุปโครงกระดูกใช่ไหมแม่เคี่ยวทีอ่ะ
ค่ะ โอ้ยเขาใส่กระดูกเยอะ
ใช่เกี๊ยวก่อน
เกี๊ยว
แม่แป้งบางกัดเข้ามาสัมผัส กุ้งเลยเป็นชิ้นๆเลยอ่ะแล้วก็หมูแล้วก็ปรุงรส
ดี
พริกไทยกระเทียมมีครบเลยอ่ะ
คือ เราแยกออกแล้วมีทั้งหมูทั้งกุ้งในลูกเดียวกัน
ครบเลย ซื้อเกี๊ยวไปกินเป็นเกี๊ยวน้ำเปล่าๆก็ฟินแล้วอ่ะเกี๊ยวอร่อยมากอ่ะ
นี่แหมเอาแต่เกี๊ยวหมูแดงหน่อยสิเธอ
หมูแดงหน่อยหมูแดงหน่อย เส้นก็ทำเองใช่ไหมจ๊ะแม่
จ้ะ
เมื่อกี้บอกเส้นขายวันละกี่โลนะพี่เสิร์ช 50 โล
หมูแดงอ่ะมี layer ในการที่จะเคี้ยวให้มันย่อยแบบง่ายๆนุ่มหมูแดงนุ่มมาก
นุ่มเลยเหรอคะนุ่มเลยเหรอหมูแดงนี่ต้องหมักนานไหมคะแม่
หนักหมักนาน
หรอ
3 วันอ่ะ
เฮ้ย
นานไปนานไปนานไป
อันนั้นเน่าแม่บอกเน่า แล้วทุกวันนี้แม่ทำเองหรือแม่ควบคุมการผลิตคะ
ควบคุมเพราะว่า พลังถอย ควบคุมเป็นคนปรุง
บะหมี่ดี
พี่โจดอร่อยมาก
บะหมี่ดี
กินได้ทุกเพศทุกวัยนะเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้ไม่ต้องปรุงเลยแม่อร่อยแล้วอ่ะเขาปรุงมาให้แล้วเหรอทำไมอร่อย
ไม่ได้ปรุง
พี่ว่านะกระเทียมเจียวช่วยให้อร่อย
อร่อย
อ๋อค่ะ
เนาะ
หมูแดงอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ยแม่
ดี
ค่ะค่ะ
แม่ใส่อะไรอ่ะ
ใส่เหล้าจีนค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วน้ำมันงาหมักไว้ค่ะ
พี่เสิร์ชถึงว่า
และเหล้าจีนเนี่ยทำให้หมูนุ่ม
เฮ้ยเป็นบะหมี่หมูแดงที่แบบ
ดี อร่อย
หมูดีงามมากเกี๊ยวดี
ต้องมาแล้วล่ะ
เส้นดี ที่สุดแล้วราคาดีมาก40 บาทแม่ได้กำไรเหรอแม่
40
อาศัยกำไรน้อยขายเยอะอ่ะค่ะ
ขายเยอะ
ดีนะอร่อยเลยอ่ะถือว่าเป็นแบบเป็นเมนูกินง่าย บะหมี่เกี๊ยวแห้ง ที่อยู่ในริมถนนของซอยเจริญรัถนี่แหละแล้วก็อยู่ในตลาดวงเวียนใหญ่
ตลาดวงเวียนใหญ่มีที่จอดรถในตลาดด้วยนะแม่เนาะ
ของดีคู่ตลาด
ค่ะ
สะดวก
เยอะเชียวที่จอดรถอ่ะ
6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 เหรอคะแม่ 3 ครึ่งก็คือตั้งแต่เด็กเข้าเรียนจนเด็กเลิกเรียน
สามครึ่ง โอ้ยถ้าหนูมีโอกาสนะมาตอนเช้าไม่ต้องมานานก็ได้มาดูที่เช้าอ่ะประมาณ7 โมง 8 โมงอ่ะก็จะมีพระมีข้าวแกงมีอะไรโอ้จะขายดีตรงนี้จะพระเพิ่มเยอะเชียวแต่อันเนี้ยเหมือน
คึกคักคึกคัก
คือคักคือคักแต่ถ้ามาตอนนี้ทุกคน จะเก็บกันละ
จะเก็บแล้วจะหมดแล้วตลาด
ร้านนี้ก็เก็บแล้วร้านโจ๊กนี่เก็บแล้ว
ของเรานี่บ่าย 2ตอนที่เรามา
เนี่ยเขาเก็บแล้ว
จริงๆนี่อร่อยไม่ต้องพูดเยอะถ้าไม่อร่อยยืนหนึ่งมาไม่ได้40 กว่าปี
อืม
ยืนหนึ่งอยู่ที่นี่แวะมาชิม
ใช่ แล้วต้องบอกว่าเจริญรัถเนี่ยของกินอร่อยล้วนๆแต่ถ้ามาถึงปลายซอยเนี่ยอย่าลืมแวะร้านนี้
แน่นอน
ถ้าคุณมาแล้ว ถือว่ามาไม่ถึงนะถ้าไม่แวะร้านนี้
ถ้าไม่แวะ
เออ
แต่ตอนนี้จุกมากขอบคุณที่แบบว่าแม่ทำของอร่อยๆให้พวกเราทาน
ที่หลังอะมาร้านแม่ร้านแรกก่อนได้ไหม
โอ้ยได้กินตั้ง5
อ่า
ชาม
แม่พอจะมีผ้าดิบไหมจะห่อคนนี้กลับบ้าน
ยังไม่ตายหนูอยากเอาอะไรมาเจาะให้อาหารมันออกไปก่อนจะได้กินใหม่แม่
เอางี้
อร่อยจัง
เราขอพักเบรกไปล้วงคอก่อน
เดี๋ยวกินต่อ
แล้วกลับมามีต่อเพราะมีร้านแม่อร่อยจริงแต่ว่าเรามากินร้านที่ร้านสุดท้ายแล้วไงหลังมากินร้านแรก
แต่ทุกคนต้องมานะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบธุรกิจครอบครัวแล้วน่ารักจริงๆลูกๆช่วยกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำแบบชื่นใจแทนแม่เนาะแม่เลี้ยงลูกมาดีมากเลยแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะแม่จ๋าขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะ จ้า จ้าจ้าค่ะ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 
แม่ ก่อนกลับได้ไหม
ฮะ
พอจะมีห้องเปิดให้นอนไหม
ง่วง